สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ข่าวมันเริ่มซาไปแล้วหรือเปล่า แต่พอเราไปดูข้อมูลในเชิงลึกจริง ๆ กลับพบว่ามันกำลังเดือดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือสถานการณ์ในยูเครน คือแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ มันชี้ภาพตรงกันเลยว่ารัสเซียกำลังรุกคืบครั้งใหญ่ ทั้งทางใต้แล้วก็ทางตะวันออกด้วยความเร็วที่ เอ่อน่ากังวลมากๆค่ะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่การบุกใหญ่แบบสายฟ้าแลบนะ แต่มันเป็นการค่อยๆ กัดกินพื้นที่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าทำพร้อมกันหลายจุดจนน่ากลัวเลย สิ่งที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ก็คือ การเสียหมู่บ้านเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อเนี่ย มันไปจุดชนวนความกลัวเรื่องการล่มสลายแบบโดมิโนได้ยังไง แล้วทำไมรัสเซียถึงทุ่มกำลังคนมหาศาลไปที่เมืองโพคอฟส เมืองนี้มันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้น ถึงขั้นที่อาจจะชี้ชะตาสงครามได้เลยครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่จุดแรกที่น่าจับตาก่อนเลย แนวรบด้านใต้ที่ซาโปริเชีย ที่จู่ๆก็กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นกันแน่คะ คือหลายเดือนที่ผ่านมาแนวรบซาโปริเชียมันดูเหมือนจะนิ่ง ๆ ไปนะคะ แต่ข้อมูลล่าสุดกลับชี้ว่ารัสเซียบุกยึดหมู่บ้านไปได้สองแห่ง คือริฟโนปิลกับมาลาทอกมัชกา ซึ่งฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ปฏิกิริยาจากฝั่งนักวิเคราะห์ทางทหารกลับกังวลกันอย่างจริงจัง คือการเสียหมู่บ้านที่แทบไม่มีใครรู้จักสองแห่งนี้ มันดูจะสร้างแรงกระเพื่อมที่เอ่อใหญ่เกินตัวไปหน่อย มันเหมือนเป็นรอยแตกแรกของเขื่อนหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ สถาบันศึกษาสงครามหรือ ไอ เอส ดับเบิลยู เนี่ยเขาก็ใช้คำว่าผลกระทบแบบโดมิโนเหมือนกัน คือมันไม่ใช่เรื่องคุณค่าของตัวหมู่บ้านริฟโนปิลเองนะครับ แต่มันคือช่องโหว่ที่การเสียหมู่บ้านนี้มันสร้างขึ้นในแนวป้องกันของยูเครน ลองนึกภาพตามนะครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ราบชนบทโล่งๆ เหมาะกับการเคลื่อนทัพของยานเกราะแล้วก็ปืนใหญ่มากๆเลย การที่รัสเซียยึดจุดยุทธศาสตร์นี้ได้ มันเหมือนกับการได้กุญแจ มาเปิดประตูระเบียงทางทหารเลยครับ
อ๋อ
ทำให้สามารถเคลื่อนกำลังพลได้เร็วขึ้น และที่สำคัญคือเลื่อนคลืบเข้าไปบีบเส้นทางส่งเสบียงของยูเครนได้ง่ายขึ้นด้วย
พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่การยึดพื้นที่ แต่เป็นการเปิดเส้นทางเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า แล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเลยนะคะ เพราะข้อมูลจากวิดีโอใน Telegram ที่เราได้มา มันโชว์ให้เห็นเลยว่ารัสเซียส่งทหารเข้าไปเสริมกำลังอย่างรวดเร็วมาก มีการสร้างที่มั่นใหม่ เอายานยนต์เข้าไปทันที การเคลื่อนไหวที่เร็วขนาดนี้เองที่บีบให้ยูเครนต้องเอ่อถอยร่นทางยุทธศาสตร์
ครับผม
เพื่อเลี่ยงไม่ให้ทหารถูกล้อม ซึ่งก็น่าจะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเมืองฮูไลโปเล่ที่เป็นเหมือนป้อมปราการสำคัญในพื้นที่นั้นเลย
และถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แคว้นซาปอริเชียทั้งหมดเนี่ยมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงมาก ที่นั่นเป็นทั้งศูนย์กลางอุตสาหกรรม และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ซึ่งรัสเซียยึดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว การควบคุมพื้นที่โดยรอบโรงไฟฟ้า ก็เท่ากับว่ารัสเซียกุมความได้เปรียบด้านพลังงาน แล้วก็ยังใช้เป็นเครื่องมือสร้างแรงกดดันเรื่องความมั่นคงทางนิวเคลียร์ไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นการเสียพื้นที่เล็กๆ น้อยๆ แต่ต่อเนื่องในบริเวณนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งสำหรับยูเครนและยุโรปทั้งหมดเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมการเสียพื้นที่เล็กๆ ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ ทีนี้ความกังวลเรื่องความเร็วในการรุกคืบ มันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกนะคะ แต่ตัวเลขก็ยืนยันไปในทางเดียวกัน ข้อมูลที่เราดูอยู่มันน่าตกใจมากนะคะ คือช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ใช้เวลาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ รัสเซียยึดพื้นที่เพิ่มไปได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า ตารางกิโลเมตร นี่เป็นอัตราเร็วที่น่ากลัวมากสำหรับสงครามที่หลายคนคิดว่ามันเริ่มเป็นสงครามสนามเพลาะไปแล้ว
ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยครับ มันไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันคืออัตราการรุกคืบที่เร็วที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา และสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่รัสเซียทำได้ตลอดครึ่งปีแรกด้วยซ้ำ คือนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์ที่มอสโกทำมาอย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์การกัดกร่อน หรือการเฉือนทีละชิ้น คือเขาไม่ได้มองหาชัยชนะแบบน็อกเอาท์ในหมัดเดียว แต่เป็นการออกหมัดแยบไปเรื่อยๆ จนคู่ต่อสู้หมดแรงไปเอง
แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ยุทธศาสตร์นี้ได้ผลดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ล่ะคะ
อืม พวกเขากำลังใช้ความได้เปรียบทุกอย่างที่มีเลยครับ ทั้งจำนวนทหารที่มากกว่า ปริมาณปืนใหญ่ที่เหนือกว่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความสามารถในการผลิตกระสุนเองได้ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ พวกเขาไม่ได้สู้กับกองทัพยูเครนอย่างเดียว แต่กำลังสู้กับเวลาและปฏิทินการเมืองของโลกตะวันตกด้วย มอสโกมองเห็นจุดอ่อนที่สุดของยูเครนในตอนนี้ ก็คือการต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากตะวันตกที่มาถึงช้าและไม่ต่อเนื่อง ทุกสัปดาห์ที่การช่วยเหลือล่าช้า คือทุกสัปดาห์ที่รัสเซียสามารถเฉือนดินแดนของยูเครนไปได้อีกนิดครับ
พอเห็นภาพรวมแล้วน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้รัสเซียควบคุมดินแดนยูเครนไปแล้วประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร การเร่งเครื่องยึดพื้นที่เพิ่มแบบนี้ มันเหมือนเป็นการเตรียมการสำหรับเกมที่ใหญ่กว่าในอนาคตหรือเปล่าคะ อย่างที่นักวิเคราะห์บางคนมองไปถึงปี สองพันยี่สิบหก
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ การขยายพื้นที่ที่ยึดครองได้ในตอนนี้มีประโยชน์ สอง ต่อ หนึ่ง คือการสร้างพื้นที่กันชนหรือ buffer zone ให้กว้างขึ้น และ สอง คือการค่อยๆ ขยับแนวปืนใหญ่เข้าไปใกล้เป้าหมายสำคัญของยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกหมู่บ้านที่ยึดได้อาจจะดูเล็กน้อย แต่เมื่อมองรวมกันมันคือการตัดเส้นเลือดฝอยของระบบส่งกำลังบำรุงของยูเครนไปทีละเส้นๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลในระยะยาวครับ
ถ้าแนวรบด้านใต้คือการใช้แรงกดดันอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่อง ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ชี้ว่า แนวรบด้านตะวันออกนี่เหมือนกับเป็นพายุที่โหมกระหน่ำเลย โดยเฉพาะที่เมืองโพครอฟสกี้ หลายคนเริ่มเรียกที่นี่ว่าเป็นบักมูดแห่งที่สอง ซึ่งตอนบักมูดเราก็เห็นแล้วว่ามันนองเลือดขนาดไหน แต่เหมือนว่ารัสเซียจะยอมแลกอีกครั้ง ตัวแลกกำลังพลที่ส่งไปที่นั่นมันไม่ธรรมดาเลยนะคะ หนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นนาย นี่มันเกือบหนึ่งในห้าของทหารรัสเซียทั้งหมดในยูเครนเลยนะคะ
ใช่ครับ การทุ่มกำลังพลขนาดนี้ไปที่จุดเดียวมันบอกเราว่า เป้าหมายนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับรัสเซีย และคำถามที่น่าสนใจก็คือโปรครอฟต่างจากบักมุดอย่างไร เพราะตอนนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าการยึดบักมุดมันไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียมหาศาล หรือว่ารัสเซียกำลังจะทำพลาดซ้ำรอยเดิม
นั่นสิคะ หรือว่าบทเรียนจากบักมุดมันต่างออกไปในมุมมองของรัสเซีย
ผมคิดว่ามันต่างกันที่รางวัลครับ บักมุดมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์สูง แต่โปรครอฟส์มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้มากกว่าเยอะมาก เมืองนี้เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของระบบโลจิสติกส์ของยูเครนในภูมิภาคดอนเนสทั้งหมดเลย ถ้าโปรครอฟส์แตก มันไม่ใช่แค่การเสียเมืองนะครับ แต่มันคือการทำลายศูนย์บัญชาการและเส้นทางลำเลียงหลัก ซึ่งอาจจะทำให้แนวรบทั้งหมดของยูเครนทางตะวันออกพังทลายลงมาได้เลย นักวิเคราะห์เปรียบเทียบกับตอนที่เมืองโปปัสนาแตกในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหลังจากนั้นเมืองลิซีชันส์ก็แตกตามไปอย่างรวดเร็ว มันเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายเป็นทอดๆครับ
ด้วยแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้ ก็เลยนำมาสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดของยูเครน ที่ต้องถอนกำลังออกจากหมู่บ้านโนโววาซิลิฟอฟสเกที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อรักษากำลังพลเอาไว้สู้ในสมรภูมิที่สำคัญกว่า
การตัดสินใจนี้สะท้อนสถานการณ์ได้ดีมากครับ ในทางยุทธวิธี มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและสมเหตุสมผล เพื่อลดการสูญเสีย แต่ในทางยุทธศาสตร์ มันคือการยอมรับโดยนัยว่า แรงกดดันของรัสเซียมันหนักหน่วงจนเกินจะต้านทานไหวแล้ว รัสเซียใช้ทุกอย่างที่มีทั้งปืนใหญ่ระยะไกล โดรน และการโจมตีทางอากาศ บีบให้ยูเครนต้องถอยร่นอย่างต่อเนื่อง การเสียโนเววาซิลิฟสเกก็เท่ากับเป็นการเปิดทางให้รัสเซียขยับเข้ามาประชิดโปรครอฟสเกได้อีกก้าวหนึ่ง มันคือการยอมเสียเบี้ยเพื่อรักษาม้า แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะรักษาม้าตัวนี้ไว้ได้ครับ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ในสนามรบมันหนักหน่วงมากจริง ๆ นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับการเมืองระหว่างประเทศอย่างแยกไม่ออกเลย การรุกคืบอย่างหนักของรัสเซียแบบนี้ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไปยังพันธมิตรของยูเครนในยุโรปหรือเปล่าคะ เหมือนจะเป็นการใช้ปฏิบัติการทางทหาร เพื่อหวังผลทางการเมือง
แน่นอนครับ มันคือปฏิบัติการทางทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อส่งผลกระทบทางการเมืองโดยตรงเลย การรุกคืบอย่างรวดเร็วของรัสเซียในช่วงนี้ เปรียบเสมือนการตบหน้าชาติตะวันตกอย่างจัง ในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังอ่อนแอและแตกแยกกันมากที่สุด มันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่แหล่งข้อมูลของเราเรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากสงครามหรือ war fatigue ที่กำลังก่อตัวขึ้นในยุโรปครับ
แล้วความแตกแยกที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงคะ ในทางปฏิบัติ
แรกคือกลุ่มเหยี่ยว ที่ยังคงสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ เช่นโปแลนด์ และกลุ่มประเทศบอลติก อย่างเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ประเทศเหล่านี้มองว่านี่คือภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของตัวเองโดยตรง เลยยังผลักดันให้ส่งอาวุธหนักต่อไป
ส่วนอีกสองกลุ่มก็คงจะเริ่มมีท่าทีที่ต่างออกไป
ใช่ครับ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่ระมัดระวังมากขึ้น นำโดยประเทศเศรษฐกิจใหญ่อย่างเยอรมนีและฝรั่งเศส รวมถึงอิตาลี สโลวาเกีย และออสเตรีย คือผู้นำประเทศเหล่านี้กำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาลจากปัญหาในประเทศตัวเอง ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ ราคาพลังงาน และที่สำคัญคือเสียงของประชาชนที่เริ่มต่อต้านสงครามดังขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คำมั่นสัญญาเรื่องการช่วยเหลือ เริ่มไม่แน่นอนและล่าช้าลง และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่คัดค้านอย่างเปิดเผย ซึ่งก็คือฮังการี ที่ใช้สิทธิ์วีโต้แพ็กเกจช่วยเหลือทางการเงินก้อนใหญ่ของยูเครนทำให้กระบวนการทั้งหมดของ อี ยู ชะงักงันไปเลย
กลายเป็นว่าในขณะที่ยุโรปกำลังถกเถียงกันเรื่องเงินและนโยบาย รัสเซียก็กำลังรุกคืบในสนามรบไปเรื่อยๆทุกวัน มันคือยุทธศาสตร์แยกกันตีในระดับทวีปเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันการใช้ประโยชน์จากกระบวนการประชาธิปไตยของโลกตะวันตกให้เป็นอาวุธทำร้ายตัวเอง รัสเซียรู้ดีว่าในระบบประชาธิปไตยการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ต้องผ่านการถกเถียงและใช้เวลา มอสโกจึงเลือกที่จะเร่งเกมในสนามรบ ในช่วงที่อเมริกาก็ติดหล่มความขัดแย้งในสภา ยุโรปก็เสียงแตก และทุกๆ หมู่บ้านที่รัสเซียยึดได้ มันไปเสริมสร้างเรื่องเล่าที่เครมลินพยายามบอกกับโลกมาตลอดว่า สุดท้ายแล้วตะวันตกจะทอดทิ้งยูเครน มันเป็นสงครามจิตวิทยาที่ส่งพลังมาก และบั่นทอนขวัญกำลังใจของยูเครนได้อย่างมหาศาลเลยครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ มันคือภาพของสถานการณ์ที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ การรุกคืบที่ดูเหมือนจะเป็นชัยชนะเล็กๆ ในสนามรบ กลับส่งผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่ามาก และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความเป็นเอกภาพของพันธมิตรตะวันตกกำลังถูกทดสอบอย่างหนักที่สุด
มันคือการวางหมากที่เอ่อสมบูรณ์แบบในมุมของรัสเซียครับ ยุทธศาสตร์ทางทหารถูกกำหนดเวลามาเพื่อใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอและความแตกแยกทางการเมืองในยุโรป และอเมริกาอย่างเต็มที่ ความสำเร็จในสนามรบมันไม่ได้แค่สร้างแรงกดดันต่อยูเครน แต่ยังค่อยๆ บ่อนทำลายความสามัคคีของฝ่ายตะวันตกไปในเวลาเดียวกันทำให้ดุลอำนาจในสนามรบตอนนี้ ดูเหมือนจะเอนเอียงไปทางฝั่งมอสโกอย่างปฏิเสธได้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าเก็บไปขบคิดต่อนะคะ ในเมื่อยุทธศาสตร์ของรัสเซียตั้งอยู่บนการใช้ประโยชน์จากความเหนื่อยล้าและความแตกแยกของชาติตะวันตกเป็นหลัก มันก็อาจจะหมายความว่าอนาคตของสงครามครั้งนี้ อาจจะไม่ได้ถูกตัดสินด้วยการสู้รบบนสมรภูมิในยูเครนเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางการเมือง และความเป็นเอกภาพที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงของชาติตะวันตกมากกว่ากันแน่